รอบนี้แหละมาเลย เบล เบลเพื่อนรัก มาแล้วหนึ่งไม่รู้ใครโอ้ฉุกเฉินไปไหนใจเย็น
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่นี้เป็นเวลา 8:59 นาทีครับก็เช่นเคยครับผมมานั่งรอแพ็คใหม่เช้าวันจันทร์9โมงเช้า9โมงตรงนะครับผมแพ็คเก่ากำลังจะไปแพ็คใหม่กำลังจะมา0นาทีครับ Continental Tournament ซึ่งอาจจะไม่ได้ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นักนะครับถ้าว่ากันตามตรงสำหรับแพ็ค Showtime แพ็คนี้นะครับแต่ว่าวันนี้นะมาหรือยังแพ็คใหม่กำลังจะมานะครับผมหนึ่งในนั้นก็จะเป็นตำนานใหม่ผีแดงอย่างเดเลนเฟชเชอร์และอีกหนึ่งคนนะครับก็เป็นตัวที่หลายคนอยากได้มากเทพวานอนจีบาลีครับผมจีบาลีเขาคือใครเขาคือใครมาหรือยังมาหรือยังมาหรือยังเดี๋ยวได้รู้กันมาแล้วจีบาลีครับคนกลางนี่คนซ้ายเลยครับผมจีบาลีมาพร้อมกับ skill พิเศษ Edge Crossing แกลเลเบล มาแล้วครับผมร่างตำนานครั้งแรกนะครับผม <laughs> นี่โอ้โหสาย creative playmaker เป็น playmaker ไม่ใช่ winger นะครับผมเป็น playmaker นะครับแล้วก็ skill Edge Crossing นะครับค่าพลังเริ่มต้นค่าพลังเริ่มต้นเด่นที่ speed แน่นอนครับเป็น playmaker นะเป็น creative playmaker แต่เด่นที่ speed นะครับค่าพลังปั่นเท่าไหร่เนี่ยค่าพลังเปิด lofted pass 81 นะครับผม booster เป็น booster crossing นะครับก็เป็นปีกถ้ามองแบบเผินๆแบบนี้นะฮะเป็นปีกสายความเร็วนะครับแต่เปิดบอลแม่นพร้อมกับ skill พิเศษ Edge Cross นะครับสาวกจีบาลีต้องมีป้าหวาลองดูครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราเติมตามหน้ากันนะมีอยู่ 12,800 ทองนะครับผมได้แน่นอนนะฮะแต่ว่าจะไปจบที่เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตดู teaser นิดนึงนะครับนี่9โมงพอดีนะครับผมขอดู teaser นิดนึงว่าพี่โคทำมาให้เป็นแบบไหนนะครับดูหน่อยดิปึ๊บปึ๊บและอีกคนหนึ่งผมเห็นเป็นไบรอนสันนะ นี่เบคแฮมไปเบลมาว่ะพี่โคจะขายเปิดโหม่งเกมมิ่งว่ะดูดิโอ้โหดูโมเดลครับ อันนี้ฝั่งขวานะเนี่ยมายืนฝั่งขวานะครับเนี่ยดูจากการยืนนะครับผมเปิดแบบเท้าซ้ายนะครับ เปิดแบบต้องหักเข้ามานะฮะแล้วก็นี่ครับไบอันล็อบสันนะครับไม่ใช่โรซิสกี้นะครับนี่ กัปตันล็อบสัน แล้วก็ได้เล่นเฟชเชอร์โอ้โหเฟชเชอร์มากับช็อตมงครับผม นี่ตำนานใหม่นะฮะ3ตัวนี้นะครับใหม่2เก่า1เดี๋ยว ID เทพแมนยูเอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิเดี๋ยว ID เกลือแมนยูเดี๋ยวว่ากันสำหรับไบอันล็อบสันกับเฟชเชอร์นะครับหน้าเปิดจุดๆนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ ID นี้เรามาตามล่าแกเบลกันก่อนนะครับผมได้เบลแล้วคือจบเลยนะครับผมดูซิว่าจะไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมไปโหฉุกเฉินไปไหนใจเย็น มาเลยดีกว่าครับผม900แตกเลยหรือเปล่าครับการ์ดไฮไลท์จริงๆก็น่าสนนะในนี้นะ900เดียวแตกเลยหรือเปล่าครับโชคดีจงมีแต่ท่านครับผมไปเลย900แรกครับ1 2 3ไปเลย แตกเลยทีเดียวแตกรู้เรื่อง ขาวอ่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอาจจะมีเลเซอร์อาจจะเปลี่ยนสีข้างในอาจจะเปลี่ยนสีข้างใน อาจจะเปลี่ยนสีข้างในครับเอ้ยนั่นไงเลเซอร์แล้วเปลี่ยนสีเปล่าข้างหน้านั้นเป็นการ์ดไฮไลท์ว่ะ การ์ดไฮไลท์ว่ะ อุยยา ฟาบิโอเวียล่าครับผมนี่ตำนานเวียล่าครับ <laughs> เวล่าตัวปลอมนี่ โอเคไม่เป็นไร หนึ่งตัว หนึ่งครั้งครับหนึ่งครั้งผ่านไป เราต้องทำยังไงถึงจะมีโอกาสได้มากเนี่ยอยากได้3ตัวบนนะฮะ3ตัวบนแบบทีเดียวจบเลยป่ะ อยากสัมผัสความรู้สึกแบบนั้นจังเลยนะครับตัว E สีดำตั้งแต่ครั้งแรกๆนะครับแล้วได้2ตัว3ตัวเลยได้ป่ะนะครับครั้งที่2ครับ900ที่2ครับแกเรตเบล เบล1 2 3เบลมาแต่ครับพี่ แหกปากแหกคอทำไมโอ้เขียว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 อาจจะเปลี่ยนสีเขียวเปลี่ยนสีแดง ไม่เปลี่ยนป่ะไม่เปลี่ยนละเอ้ยอุ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยเลย ได้แล้วหนึ่ง เฟชเชอร์ว่ะเฮ้ยโอ้โหดูโมเดลเนี้ยหล่อเปล่า ได้เล่นเฟชเชอร์โหสตั๊ดสีส้มว่ะสตั๊ดสีส้มสีแดงว่ะเฮ้ย ไอหนุ่มผมทอง เฟชเชอร์โอ้โห เด็กปั้นเซอร์นะเนี่ย <laughs> นี่เป็นสไตล์ Destroyer นะครับไดเรนเฟชเชอร์มา1ตัวแล้วครับผมโอ้แต่เราต้องการแกเรตเบลและ ID นี้นะเดี๋ยวพอไปเปิด ID เกลือแมนยูอย่าลืมมานะรู้ป่ะทั้งล็อบสันแล้วก็ทั้งเฟชเชอร์เลยนะครับผม เพราะฉะนั้น มาผิด ID หรือเปล่าวะเนี่ย ID นี้เราต้องการแกเรตเบลนะครับต้องการเบลตัวเดียวจบนะครับยังไม่มาว่ะ2ครั้งผ่านไปเว้ย แกเรตเบลครับ แกเรตเบลเช้าเช้านี่แหกปากแหกคอให้ตื่นเลยนะครับผมครั้งที่3ครับเชื่อมั่นศรัทธาและมีทองไปเลย ปุ๊บผู้แตกโอ้โหผู้ไม่แตก ไม่เขียวด้วยเอ้ยมันไม่ใช่ Showtime ดิ Showtime เป็นสีแดงมันต้องเป็นสีเหลืองต้องเปลี่ยนเป็นสีเหลืองโอ้โหนี่เกลือว่ะ รอบนี้เกลือ ไม่แตกเลยครับ รอบนี้เกลือไฮไลท์ก็ไม่มีเลยฮะ แมนซิตี้กเรตเบดี้ไม่มาวะ3ครั้งผ่านไปครับ120ตัวในตู้นะครับเมื่อก่อนมัน rate บอกนี่ไงเมื่อก่อนมันจะมีบอกนะว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเช่น5ดาวกี่เปอร์เซ็นต์แต่เนี่ยคือต้องเอามาคิดเปอร์เซ็นต์เองนะครับเช่นตอนนักเตะในตู้มันจะมี150ตัวใช่ป่ะเราก็หารไปนะครับ5ดาว15ตัวหารคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ไปแล้วก็ภายใน15ตัวเนี่ยนะ5ดาวเนี่ยก็จะมี epic 3ตัวนะครับแล้วก็มีการไฮไลท์อยู่8ก็ต้องเฉลี่ยแต่ ถ้าเกิดคุณคิดแบบนั้นน่ะมันก็อาจจะคิดเป็น rate มาได้แต่ไม่มีใครรู้นะไม่มีใครรู้นะครับว่า Epic มันจะ rate เท่าไหร่คุณจะรู้เหรอว่าอัตรามัน1ต่อ1ต่อ1ต่อ1เสมอใช่ปะบางเกมก็อาจจะเขียนเลยนะครับผมว่า Epic rate เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับแต่ว่าถ้าเราหารจาก1ใน150อ่ะมันอาจจะไม่ใช่1ใน150ก็ได้อาจจะไม่ได้ใช้ rate อาจจะไม่ใช่ rate 1 1 1 1เท่ากันทุกตัวไง Epic อาจจะเป็น0 0อะไรก็ว่าไปคิดออกไหมคิดออกไหมความน่าจะเป็นเทียบบัญญัติยางอาจจะเอามาใช้ไม่ได้กับเกมนี้นะ3ใน150คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยไม่ได้นะบางที ค่าน้ำหนัก weight ของ Epic อาจจะน้อยกว่านั้น คุณนึกออกไหมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับใครเก่งคณิตน่าจะเข้าใจนะครับผม <laughs> พูดเรื่องอะไรครับพี่พูดให้คิดตามไงพูดให้คิดตามนะครับผมว่าพี่โคหมกอะไรอยู่หรือเปล่านะครับผม ภาคนี้ทำไมออกยากออกเย็นเหลือเกินใช่ไหม1 2 3จบเลยแยกย้ายกลับบ้านนอนกินข้าวอาบน้ำโอ้โหขาว ขาวว่ะ4รอบแล้วว่าทุกคนสมัยก่อนต้องปิดเปิดเครื่องใหม่เลยเนี่ย สมัยก่อนอาจจะ reset แพ็คไง เพราะอะไรครับเพราะว่า มันไม่มีการันตีสมัยภาคเวสไม่มีการันตีเรา reset แพ็คหรือว่าปิดเปิดเครื่องใหม่หรือนู่นนี่นั่นนะฮะออกเข้าเกมใหม่มีนะเมื่อก่อนผมเปิดแล้วต้องออกเข้าเกมใหม่นะครับรู้สึกว่ามันออกยากเราต้องออกเข้าเกมใหม่ เฮ้ย กี่รอบแล้วเนี่ย4ครั้งผ่านไปครับ4ครั้งผ่านไปยังไม่เห็นเงาเบลครับผมเห็นแต่เฟชเชอร์ เราต้องการเบลตัวเดียวนะ เปิดอะไรคั่นเวลาก่อนได้ไหมเนี่ย คั่นดวงก่อนได้ไหมมีอะไรให้คั่นดวงไหมไม่มีอะไรให้เปิดคั่นดวงเลยเว้ย ไม่มีเปิดฟรีด้วยนะอ่ะยิงจุดโทษก่อน ยิงจุดโทษคั่นดวงแป๊บหนึ่งฮะไปคาสโตโล มาต่อครับเราเปิดจากข้างนอกบ้างดิเปิดจากข้างนอกแบบนี้นะครับฮึบฮึบฮึบเปิดจากแพ็คแบบนี้นะครับผมกดตรงนอกเลยนะครับแล้วก็กดไปเลย กดเลยไม่ต้องกดยกเลิกอะไรกดทีเดียวจบเฮ้ยขาวอ่ะ สีท่าไม่ดีแล้วว่ะ สีท่าไม่ดีว่ะเปลี่ยนสีไหม ไม่เปลี่ยนสีไม่มีเลเซอร์ว่ะ โอ้โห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  โอ้โห เปาเหรอ เปาตอเลส เดี๋ยวเราลองออกเกมเข้าใหม่ดีกว่านะใช้สูตรเดิมสมัยก่อนนะครับผมเดี๋ยวลองออกเกมเข้าใหม่แป๊บหนึ่งฮะ มาเราออกเกมเข้าใหม่แล้วนะครับออกเกมเข้าใหม่แล้วนะฮะสูตรเราจะได้ผลหรือเปล่าครับ <laughs> reset ดวง reset ดวงเปิดไปแล้ว5รอบนะครับคิดบวกไว้ยังไม่ถึงครึ่งตู้นะครับผมรอบนี้แตกเลยเปล่ากดเข้าไปดูข้างในบ้างดีกดเบลมากดให้เรารู้ว่าอยากได้ให้เรารู้ว่าอยากได้ตัวนี้นะครับแล้วก็ไปเลยมาจบเพอะ จบได้แล้วผู้แตก ผู้ไม่แตกขาวก็ขาวอ่ะ ท่าทางไม่ดีแล้วว่ะ ท่าทางไม่ดีแล้วว่ะเลเซอร์ก็ไม่มาเอ้ยเขียวว่ะเปลี่ยนสีเฉยเลเซอร์ไม่มีแต่เปลี่ยนสีเป็นการไฮไลท์เฉย อ๋อมันเป็น4ดาวป่ะเอ้ย5ดาวนี่หว่าโตไบตัน แพ็คนี้ไม่มี4ดาวใช่ไหม 6 รอบผ่านไปครับทุกคนยังไม่ถึงครึ่งทางนะคิดบวกไว้ยังไม่ถึงครึ่งทางยังไม่ถึงครึ่งทางยังไม่ถึงครึ่งตู้ครับข้างบนข้างบนข้างบนออกล้อมแหลมว่ะออกปะปลายออกปะปลายครับผมเราต้องการแกเล็ตเบลเบลตัวเดียวจบไปเลย มา ฮึบ โอ้โหขาวเขีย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 วเปลี่ยนสีเป็นเหลืองป่ะเปลี่ยนสีเป็นสีทองหน่อยเปลี่ยนเป็นสีทองหน่อยครับ ฮึบเปลี่ยนเป็นทองหน่อยครับเสื้อแดงๆอ่ะ โอ้โหเสื้อแดงๆแต่ไม่ใช่แมนยูไม่ใช่ล็อบสั้นด้วยนะครับคาเซมิโร่ คาเซมิโร่ร่างนี้ตันเท่าไหร่อ่ะ ยังไม่ได้ดูเลยนะเร็วๆนะครับยังไม่ได้ดูนะฮะคือ9โมงปุ๊บเปิดปั๊บนะครับยังไม่ได้ดูแอปยังไม่ได้ดูค่าพลังอะไรทั้งสิ้นนะครับคาเซมิโร่โอ้โหเนี่ยอย่าลืมมา ID เทพแมนยู ID เกลือแมนยูด้วยนะคาเซมิโร่ล็อบสันเฟชเชอร์เนี่ยนะ3ตัวเนี่ยนะอะไรวะต้องการเบลตัวเดียวครับ8188216ถ้ากดอีกรอบนึงจะครึ่งตู้นะครับผมจะเข้าสู่ครึ่งทางนะครับผมงานมาแล้วไม่ได้เปิดเกลือแบบยังไม่ถึงเกลือไหมเกลือไหมเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบใกล้แล้วเกือบใกล้แล้วตอนนี้ยังเกลือมันต้องล้างตู้นะฮะ รอบนี้แหละมาเลยเบล เบลเพื่อนรัก มาแล้วหนึ่งไม่รู้ใครมาแล้วโอ้โห พอแล้วนะครึ่งตู้พอเบล จีบาลีเบลโอ้โหล็อบสันวะ ไบอันล็อบสันวะโอ้ย ล็อบสันว่ะ เดี๋ยวดูนะไอดีเกลือแมนยูจะออกแบบนี้หรือเปล่าตัวแมนยูมาครบเลยเนี่ยเฟชเชอร์ล็อบสันคาเซมิโร่ได้ครบเลย โอ้โห เดี๋ยวไปดูไอดีเกลือแมนยูนะจะเป็นยังไงนะครับ ไบอันล็อบสันครับอดีตผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับเนี่ยเคยมาคุมทีมชาติไทยด้วยนะเผื่อใครไม่รู้นะครับ เฮ้ย ล็อบสันร่างนี้เป็น hole player เหมือนเดิมปะ hole player เหมือนเดิมนะครับผมเป็นตัวที่ผมชอบตอนอัปเดต eFootball 2022 แรกๆเลยนะเป็นตัวหลักเลยนะเนี่ย แต่พอนักเตะออกมาใหม่เยอะๆปุ๊บเนี่ยมันก็มีตัวเลือกเยอะขึ้นนะเนาะ โอ้ครึ่งทางแล้วครับทุกคนเบลยังไม่มา ครึ่งทางแล้วครับพี่น้องจ๋าเราต้องการตัวเดียวเวลาเราต้องการตัวเดียวทำไมดวงโชคชะตามันถึงเป็นแบบนี้ตลอดเลยวะเฮ้ย เราต้องการตัวนี้ตัวเดียวครับ มา เบล มาโอ้โหขาว โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กักโปโอ้โหเท่จริงๆ กินตุตุว่าท่าทางไม่ดีแล้วว่ะ ท่าทางไม่ดีแล้วว่าบางคนชอบนะเห็นคนอื่นเปิดเกลือและชอบนะมีความสุขนะครับมีความสุขที่ตัวเองเห็นคนอื่นเปิดเกลือเพราะว่าตัวเองไม่ได้เปิดนะครับ <laughs> ใครเป็นแบบนั้นยกมือขึ้นเลยสารภาพมา60 ตัวในตู้ครับทุกคนเอาไงดีวะเนี่ยเปิดพี่โดขั้น60 ตัวในตู้ครับขอแกเล็ตเบลไว้ตัวเดียวจบกดค้างไว้หน่อย1 2 3มา ตัวเดียวจบฮึบ โอ้โห อะไรวะ เลเซอร์หน่อยเลเซอร์ โอ้โห เฮ้ยเสื้อขาววะน่ะ มันไม่เปลี่ยนสีทองอะดิ โอ้ย ท่าทางไม่ดีแล้วว่ะ ท่าทางไม่ดีแล้วว่ะทุกคนเอ้ย50 ตัวในตู้ครับ1ใน3แล้วนะครับเราผ่านไป1ใน3นะครับของเส้นทางนะครับ94ทองไม่พอนะเนี่ยถ้าล้างตู้อะทำไปทำมาทองจะไม่พอนะแต่มันไม่น่าเกลือขนาดนั้นนะไม่น่าเกลือขนาดนั้นทุกคนเนาะ มือเราเป็นอะไรไปวะเนี่ย มือผมเป็นอะไรไปวะเนี่ยพอรอบนี้พอแล้วนะจบเลย พอแล้วนะจบเลยเบลพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เขียวเขียวเขียวเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีได้เพื่อนๆรออยู่เปลี่ยนสีได้เปลี่ยนสีทองหน่อย เปลี่ยนสีทองหน่อยเสื้อขาวเสื้อขาวเปลี่ยนสีโอ้โห ไม่เปลี่ยนสีวะ โตนาลี่ โอ้ อารมณ์เปลี่ยนและเครียดแล้วตอนเนี้ย อะไรวะ อะไรวะไม่สบอารมณ์แล้วไม่สบอารมณ์แล้วไม่สบอารมณ์แล้ว เหลือ40ตัวในตู้ครับ94 9 1 9 9 2 18 93 27 94 36ทองไม่พอนะเนี่ยถ้าเกิดล้างตู้ทองไม่พอนะบอกก่อน40ตัวในตู้ครับทุกคน อะไรวะเนี่ยผมไม่ได้ stream นะ ไม่ได้ stream <laughs> ไม่ได้ stream ถ้า stream มันได้คุยกันได้นู่นนี่นั่นกันนะครับแล้วเราจะไม่รู้ว่ามันจะออก ช้าออกไวใช่ป่ะ cancel ไป cancel ไป เบลมาได้แล้ว ฮึบ มาสักทีโอ้โหใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุบตับตุบตับเลยนะครับ มาสักทีนะพี่วานอนมาสักทีเถอะครับผม เฮืออาฮืออาฮือ จีบาลีแกเบล โอ้โห นี่ไงปั่นลูกนี้ ยก โมเดลยังเป็นโมเดลนี้อยู่นะครับตอนอยู่สเปอร์นะฮะทรงผมยังเป็นทรงผมนี้อยู่นะครับทรงผม mohawk นะฮะ ถ้าล่างมาดริดก็จะเป็นทรงผมมัดๆหน่อยนะครับผม กว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นครับผมเหลือ 2,000 ทองฮะกับในตู้เหลืออีก30ตัวนะครับผมก็ แต่ก็ได้ครบนะแต่ก็ได้ครบนะครับผมเฟชเชอร์ล็อบสั้นอะไรคือได้ครบเลยนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าจะใช้งานได้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอติดตามรับชมรีวิวให้รับชมกันนะครับทยอยทำให้นะครับผมโอ้ยแกเรตเบลครับโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันนะครับเบลปี 2012-2013 นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับต่อไปคุณเจี๊ยบด้วยนะครับผม <laughs> ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
But hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want.